สวัสดีค่ะพี่ปราจากช่อง y o u ู u ูบพิทิฟิชเพจ a ิ t ทิฟิชบายพี่ปราเพจคุณครูพี่ปรายูทูเบอรช่อง YouTube คุณครูพี่ปรายูทูเบอร์วันนี้จะมานําเสนอในเรื่องที่หลายคนอยากรู้ในภาวะปัจจุบันเราจะกินอาหารอะไรที่จะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันหลังจากฟังคลิปนี้จบคุณจะได้รับคําตอบนั้นทันทีและที่สําคัญนําความรู้นี้ไปใช้แล้วเรามาดูกันว่า1ิอาหารนั้นมีอะไรบ้าง โอ้โหในภาวะปัจจุบันหลายคนรู้แล้วว่าเราต้องดูแลสุขภาพของเราให้ดีนอกจากที่ว่าเราจะสวมหน้ากากอนามัยล้างมืออย่างสม่ำเสมอพักผ่อนให้เพียงพอหลีกเลี่ยงพ,พื้นที่ที่แออัดที่สําคัญมากๆก็คือสิ่งที่รับรับประทานถ้าเป็นอาหารที่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของโรคแล้วจะดีมากข้อที่หนึ่งชาแล้วชาอะไรล่ะอา้าวใครที่ชอบดื่มชาคงอยากจะรู้แล้วพี่ปรามีคําตอบชา แน่นอนค่ะว่าจะเป็นชาเขียวชาจีนชาแดงชาดำแค่ชงมาอุ่นๆค่อ,คอย,อยจิบบัตละหนึ่งถึงสองแก้วพี่ปลาบอกเลยว่าจะช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอหนาวสั่นและคลายความเมื่อยลา้านอกจากนี้ในชายังมีสารต้านอนุมูลสระที่เรียกว่า L- เทนีน e ที่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันได้เป็นอย่างดีเอารีบหามาดื่มกันเลยอ่าแต่ที่สําคัญไม่รวมชานมไข่มุกที่หลายคนชอบเพราะมันมีแต่ความหวานและบอกได้เลยว่า ทำให้น้ำหนักของเราเพิ่มเมื่อน้ำหนัก,กเราเพิ่มความเสี่ยงที่เป็นโรคต่างๆมีมากมายโดยเฉพาะโรคเบาหวานเพราะฉะนั้นจิบชาอ่อนๆชาจีนชาฝรัง่งชาไทยก็ได้จิบอ่อนๆไม่ใส่นมไม่ใส่น้าตาลเจ็ดดีมากเลยข้อที่2ก็คือขิงน้ําขิงแก่ต้มในน้ำเดือด30นาทีโอ้โหค่อยๆจิบมีสรรพคุณช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดเสริมสร้างผูมิคุ้มกันทำให้เม็ดเลือดขาวนี่ไปดักจับเชื้อโรคได้ดีขึ้น และช่วยลดการติดเชื้อที่ทางเดินหายใจเราจะนำขิงมาปรุงอาหารได้อย่างเรียกว่าอร่อยก็ที่เราทานกันน่ะไก่ผัดขิงหรือว่านำมาต้มมันแต่่าเส่นตาลมากนะคะมันต้มขิงกินร้อนๆมันดีมากและเกิดประโยชน์มากมายที่สำคัญเรารู้ว่าขิงมีประโยชน์และการที่เราทานขิงมันจะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายเดี๋ยวเรามาฟังกันต่อข้อที่สามตะไคร้ตะไคร้สมุนไพรกลิ่นหอม เกียงคู่อาหารไทยหลากหลายเมนูที่เราชอบกันมากๆก็คือต้มยำเครื่องต้มยำต้องมีตะไคร้แน่นอนสปปรรพคุณของตะไคร้รักษาหวัดไข้หวัดใหญ่แก้อาการปวดหัวปวดท้องเพิ่มภูมิคุ้มกันแล้วก็มีเพิ่มสารต้านน้ำมันสละแค่เราได้ทานน้ำต้มยำร้อนๆโอ้โหเราก็เรียกว่าได้ภุมมคุ้มกันที่ดีพี่ปามีเรื่องเล่าในสมัยก่อนเนี่ยคือเราดูแล เรียกว่าผู้สงอายุที่ภูมิต้นทานนี้จะเรียกว่าอ่อนแออากาศเปลี่ยนหรือว่าพอร่างกายพักผ่อนไม่เพียงพอก็จะเป็นหวัดได้ง่ายเหมือนกับในเด็กเลยเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่จะช่วยให้ดีขึ้นคือทำต้มยำต้มยำที่รสไม่เผ็ดจัดแล้วก็จะมีพวกตะไคร้พวกเครื่องต้มยำต่างๆเวลาพี่ๆท่านนะคะหรือท่านผู้สูงอยุทานแล้วจะช่วยให้สุขภาพของงบก,กลับมาดี เพราะฉะนั้นใครที่เริ่มมีอาการเป็นหวัดนอกจากจะทานยาพวกแอนติบอติกหรือยาปฏิชีวนะแล้วพี่ปราอยากจะแนะนําสมุนไพรไทยของเราง่ายๆเนี่ยดีและมีประโยชน์มากมายข้อที่4ต้อนอ่อนทานตะวันโอ้โหเราไม่อยากเชื่อเลยว่าต้อนอ่อนทานตะวันช่วยควบคุมและรักษาการทํางานของระบบภูมิคุ้มกันให้มีประสิทธิภาพและช่วยต้านการติดเชื้อในอระบบทางเดินหายใจ ลราลองนําต้นอ่อนทานตะวันมาผัดไฟแดงทานกับข้าวต้มร้อนๆอ,อุดมไปด้วยฟอสฟอรัสแมกนีเซียมวิตามินบีและวิตามินอีซึ่งแน่นอนวิตามินเหล่านี้บํารุงร่างกายแล้กวก็ถ้าเรามาทานเพลินๆนี่จะอร่อยมากๆและมีช่วงนึงที่คนนิยมทานต้นอ่อนทานตะวันกันมากมันมีประโยชน์จริงๆลองหามาทานแล้วเราจะรู้ว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ต้องทานของแพงมากแต่ทานของดีแลวเรารู้ว่ามันมีประโยชน์อย่างไร ช่วยให้ร่างกายของเราแข็งแรงแข็งแรงมากๆเลย 5. กระเทียมกระเทียมพี่ปราบอกเลยว่าเป็นสมุนไพรประจำบ้านที่อยู่ในอาหารไทยแทบทุกเมนูในกระเทียมจะมีสารอะลิซินที่มีคุณสรรพคุณช่วยลดการติดเชื้อในร่างกายทําให้ร่างกายมีภูมิต้านทานจากไข้หวัดและยังช่วยลดระยะเวลาเป็นหวัดนอกจากนี้ยังช่วยลดความดันโลหิตลดคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ในเลือดอีกด้วย คุณสมบัติของกระเทียมมีมากมายอาจจะกินแบบสดๆหรือกินแบบที่เป็นกระเทียมอัดเม็ดก็เรียกว่าได้แต่ถ้าเราทานสดจะดีมากข้อที่ 6. พริกสำหรับคนที่ชอบความเผ็ดร้อนของพริกรับรองเลยได้ว่าประโยชน์เต็มๆเ,เรียกว่าพริกมีสารแคบไซซินจะช่วยลดน้ำมูกช่วยบรรเทาอาการหวัดไสนัสหรือภุมมแพ้อีกทั้งยังเสริมสร้างภูมิคุ้มกันและฆ่าเชื้อไวรัสอู้หเรียกว่ามันทานเผ็ดๆร้อนๆจะดีมากข้อที่7ด กระเพราสมุนไพรไทยที่มีกลิ่นหอมเฉพาะนิยมนํามาปรุงอาหารยอดฮิตที่ทานได้ไม่เคยเบื่อยังผัดกระเพาหลากหลายเมนูหรือนํามาใส่อาหารในเมนูอ,อื่นก็อร่อยไม่แพ้กันในใบกระเพรามีสารที่เรียกว่าโอเรนทินมีสรรพคุณป้องกันไม่ให้ไวรัสเข้าเซลล์ช่วยลดการติดเชื้อเสริมภูมิคุ้มกันแก้วัดทั้งยังทําให้ร่างกายของราอบอุ่นช่วยขับลมในกระเพาะ ก้อาการจุกแน่นท้องแล้วก็คุณสมบัติมากมายหลายอย่างของกระเพราโอ้โหอย่าลืมครั้งหน้าถ้าสั่งกระเพรามาอย่าเคียรทิ้งนะคะหลายคนไม่ทานกระเพราเลยเพราะว่ามันมีกลิ่นฉุนและแรงรู้ไหมเรากำลังทิ้งสารที่ดีมากๆเลยเพราะฉะนั้นกระเพามีประโยชน์มากมายเดี๋ยวเรามาดูตัวอื่นกันว่ามีอะไรอีกที่ทําให้เกิดประโยชน์กับร่างกายของคนเราข้อที่8ดหอมใหญ่หอมแดงหรือหอมใหญ่มีสารคือสตตน มีฤทธิต์ต้านไข้หวัดใหญ่เพิ่มภูมิคุ้มกันให้ร่างกายเรานํามาต้มซุปหรือปรุงอาหารได้หลากหลายเมนูได้ประโยชน์กันไปแบบแน่นอนเลยและที่สําคัญถ้าใครเป็นหวัดบ่อยๆอ,อ่าทานหอมแดงนี้จะมีประโยชน์สุดๆเลยเรียกว่ามีประโยชน์มาก9เห็ดเห็ดหอมเห็ดฟางเห็ดนางฟ้าเห็ดออริจิตในเห็ดจะมีสารเบต้ากรูเคนช่วยให้เม็ดเลือดขาวไปจับเชื้อโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถ้าเราทานอาหารใส่เห็ดต้ยมยำเห็ดผัดผัดใส่เห็ดหอมหรือยำเห็ดสามอย่างก็จะช่วยให้มีภูมิต้านทานต่อไวรัสได้เป็นอย่างดีเห็ดมีประโยชน์มากมายและที่สําคัญที่เราจะไม่ลืมกันคือข้อสิบพักผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงเรามาดูสิว่าที่เราทานอยู่นี้มีวิตามินซีสูงช่วยเพิ่มภูมิต้านทานให้กับร่างกายของเรา อย่างไรเราอย่าลืมส้มมะนาววิตามินซีต่างๆเหล่านี้จะช่วยเพิ่มการผลิตเซลล์เมเล็ดขาวที่ทําให้เราไปต่อสู้กับเชื้อโรคที่จะเข้าสู่ร่างกายของเราได้เรารองทานน้ําส้มน้ามะนาวที่คั้นสดๆพี่ปลาว,ว่ามันจะได้ผลดีมากนอกจากจะเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายเราแล้วยังเพิ่มความสดชื่นให้กับร่างกายของเราอีกด้วยคราวนี้เรามาดูกันเลยโอ้โหพี่ปลายอยากจะสรุปให้ฟังว่า สิอาหารที่ช่วยเพิ่มภูมิต้านทานให้ร่างกายหามาทานกันอย่าลืมถ้าเราอยากให้ร่างกายเรามีสุขภาพดี10อาหารนี้เราสามารถเลือกและมาช่วยภูมิต้านทานเราได้แต่ถ้าเราไม่ดูแลร่างกายหรือไม่ทานอาหารที่มีประโยชน์เราอาจจะเจ็บป่วยบ่อยๆและสุดท้ายสิ่งที่เราจะต้องทำเตรียมสุขภาพของเราให้ดีเพื่อที่จะเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงยุคุณภาพผู้สูงวัคุณภาพเรามาดูแลสุขภาพพร้อมกันพร้อมกับพี่ปราเลย มรรลุกันเลยค่ะลุยสุขภาพกันลุยพันเอก